สวัสดีครับ ผม Takoda นะครับ และแล้วเราก็มาอยู่ในเกม Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือด ถ้าผมพูดผิดพลาดประการใดต้องขออภัยไว้ณที่นี้ด้วยนะครับ และ Kingdom Heroes M สามก๊กสงครามเลือดเดือดนี้ เป็นเกมของเครื่องมือถือ แล้วถ้าใครอยากจะช่วยเหลือผมยังไงก็ลองอ่านดูได้ข้างล่างนะ เพราะว่าผมเป็นคนพิการนะครับ แต่วันนี้เราจะมา ทำ skill ตัวนี้นะ ไม่ได้ทำมาตั้งนานแล้ว คือจริงๆมันมีตั้งนานนมแล้ว คือมันจะช่วยลด การเสีย EXP เมื่อเสียชีวิต ที่เมืองอะไรก็คือมีเมืองที่ ฉือชาง สวิวชาง ไม่รู้อ่านถูกปะนะ ผิดทุกที แล้วก็ช่างยง ลู่เจี้ยน ลู่เจี้ยนเนี่ย มันเขียนผิดนะครับ ลู่เจี้ยนมันจะไม่มี หอหีบอีก ไอตัวที่เป็นเลือกเมืองอ่ะ แต่ในนี้มันมีไง อันนี้ก็บอกไว้นะ แล้วลู่เจี้ยนอยู่ไหน นี่ ช่างหยง เชียวชาง แล้วก็ลู่เจี้ยง นั้นเราไปที่ไหนใกล้ๆอ่ะ จะได้ไม่เสียเงิน เยอะ หรือยังไง ไปไหนเดี๋ยวก็ตอนกลับก็ต้อง เข้าดาน ลงไป ดานแล้วก็เดินเดินขึ้นมามันจะกลับมาได้เหมือนกันนะครับ กลับก่อนกลับก่อน มาเก็บ น้ำยา MP นะครับ คือผมชอบมาเก็บอย่างเงี้ย โดน skill ถ้าเป็นแบบ พวกยิงธนูอย่างเงี้ยนะ จะช้านานมาก ที่จริงสามารถกดแก้ได้นะ แต่แก้คนเดียวอ่ะ มันไม่อยากใช้ไง มันต้องจิ้มให้ถูกตัวอะไรอย่างเงี้ย แล้วเวลาฮิวอีก ฮิวนี่ผมจะหาฮิวหมู่ ยังไม่ได้สักทีเป็นอาทิตย์อาทิตย์เป็นเดือน ฮิวมันหายากนะ ถ้าวางขายนอกจากไปซื้อมันจะง่าย แต่ผม ไม่ซื้อเราจะหาเอา เพื่อจะได้ความภูมิใจ ว่าไปนั่น โอ้โห 17,000 โอ้ นี่ 4,000 เองเห็นป่ะ ถ้าไปเนี่ย โอ้ ตอนนี้ก็ 4,000 กว่าก็ไป นี่แล้วกัน ไปไกลๆหน่อย สิวชา แล้วเราก็เดินออกนอกด้านซ้าย ด้านซ้ายด้านขวาผมไม่รู้ว่ามันจะมีทั้งสองด้านหรือเปล่านะ นี่ตำรา เราก็ดูชื่อ skill นี่ชื่อ skill อย่างนี้นะ จะบอกนะว่าไม่มี งั้นเดี๋ยวลองอ่านก่อน เพราะเราไม่ได้อ่าน ว่า skill มันหาต้องทำ quest อะไรมั่ง ภารกิจไม่ยอมสิ้นหวัง หวังจริง หรือกลับไป อะไรอะนรกกันเถิดทั้งเถิดทั้งหมดไม่ใช่ทั้งเถิด ห่วงชิงหยางชิง ยาก ยิ่งเหรอ ยากเย็น เราไปรับตรงไหนอะ ตำหนัก ถึงชีวิต และความตาย เวรกรรม นี่วิธีดูนะครับ นี่เรากดดูเลยนะอันล่างเนี่ยที่เป็น3จุด3ขีด เราก็เลือก skill นะครับ นี่ ไม่สิ้นหวัง ไป นี่ ไอ พวกรองเท้าที่ใช้เนี่ย มันจะมี ใช้ไอเทมได้เลย ยังไม่ใช้นำทาง เราจะวิ่งไปเอง อยากจะรู้ นี่อยู่ในเมืองนี่เอง อ๋อ skill นี่มันอยู่ตรงกลางนะครับ ดูข้างล่างเห็นป่ะในแผนที่ที่มีรูปเล็กๆอ่ะ เดี๋ยว ขี้เกียจอ่าน ใช่ ต้องการ skill ช่วยเหลือ ใช่ใช่ออกปุ๊บ ไปไหนเนี่ย ส่งไปไหน โอ้ย ส่งไปนี่ แล้วยังไง คือ นี่สิ้นหวัง ไป สุด สาย ของรถฮวงหลูฮวงฉาง ไม่รู้ ส่งด่วนกิจกรรมทั้งหมด เอา เวรกรรมหาย โอเค ไม่สิ้นหวัง ส่งด่วน ถ้าเราจะทำ quest อย่างเงี้ย มันจะมีให้วิ่งไปส่ง วิ่งไปทางไหนอะ สุดทาง หัวช่าง เอาไปแล้วเราคือยังไง เดี๋ยวขอดูก่อนนะ เพราะผมก็ไม่เคยทำ อ๋อ วิ่งไปข้างในเห็นป่ะ 455 จาก 499 นะครับ ถ้าอย่างนั้นก็วิ่งไป วันแถวนี้เป็นตัวยังไงก็คือ อ๋อ เป็นบอส อีก166เมตร เอาเสร็จแล้วเหรอ ไปสุดสายของถนน หัวฉาง โอ้อย่างนี้ใช้ไอ้นี่ละกันไอเทมที่เป็น รูปรองเท้าเนี่ย ไปไม่ถูกนะครับ เจ้าอยากเรียนรู้สกิลช่วยเหลือ ตอนนี้เจ้า จะไป ที่ถนน หัวฉาง หากไปสุดปลายทาง ถนนหัวฉางเจ้าจะได้รับสกิล ความตายจำไว้ว่า อย่ายอมแพ้ เอ้า ทำไมอ่ะ ไม่ได้สักที วิ่งก็วิ่งแล้ว เอาค้างเลย เอาวิ่งไม่ได้อีก เอา ส่งตัวไป เอ้ย ค้างเหรอ ค้างนะครับเมื่อกี้นี้ ทำไมไม่มีคนนี้ยังค้างอีกอะ คือผมกะว่าวิ่งไปเราก็วิ่งกลับอะไรอย่างเงี้ย มันค้างนะ พวกทำ skill quest อย่างเงี้ย มันยังงงๆอ่ะ งั้นเดี๋ยวใช้รองเท้า วาร์ปไปเลย ส่งด่วน วาร์ป เห็นป่ะ โอ้ ตอนแรกก็วิ่งมาแล้วทีหนึ่ง แล้วมันเสร็จยังเนี่ย สกิลมันน่าจะได้นะ ได้แล้วจริงด้วย เมื่อกี้นี้ค้างนะครับ แต่เราก็ได้มา เรียน skill เรามีอยู่ 2,000 นะ ใช้เลย อ๋อ มันเรียนเลเวล 1 2 3 4 ไปเรื่อยๆนะ น่าจะ เอ้า อ๋อ มี3ขั้น มี3ขั้น อ๋อ ไม่ใช่ดิ แต้มเราไม่พอ มันเลยขึ้นสีแดงอย่างนั้นนะ แล้ว skill นี้มันกดยังไง ไม่ต้องกดมั้ง ก็อย่างที่ผม ตายตอนนี้ 5% ใช่ไหม จะลดกี่อ่ะ เท่าไหร่ ก็เดี๋ยวค่อยมาดูกันแล้วกัน หรือว่าจะลองตายดูอ่ะ ลองตายกลัวมันไม่ตายไง เพราะผมเวลเยอะเอาที่เนี่ย ถ้าอย่างนั้นเราก็ต้อง เมื่อกี้นี้หน้าเด็กทำไม อ๋อ นี่ตัวเด็กเหรอ เห็นป่ะมันมีผม ไอตัวเมื่อกี้เนี่ยไม่มี เดี๋ยวผมก็จะอัพของผมขึ้นไปเรื่อยๆนะ แต่นี่จะลองตายดูไง มัน drop อะไร โอเค 50 กว่า ไม่น่าตาย เอ้า 28 เองเหรอ นึกว่า 50 กว่า นี่อยู่ชั้นไหนเนี่ย อ๋อ ลืมไปเรา ตีมอนหมดแล้วด้วย จะหาที่ตาย จะหาที่ตาย คือที่จริงอ่ะ ไม่จำเป็นต้องวิ่งอย่างนี้นะ ผมกะว่า มันน่าจะตายแล้วอะไรอย่างเงี้ย วาร์ปก่อน วาร์ปออกไปข้างนอกเลย เพราะเราได้ skill แล้วนะ skill มันต้องวิ่งจากเมืองมาอีกหรือเปล่า อันนี้ก็ไม่รู้นะ แต่นี้เราจะ ไปต่อย เก็บทหารก่อน โอเค ไปที่ที่ยากเลย ไปเนี่ยแหละ เย่เย่ ยอมเสียเรามีเปอร์อยู่5เปอร์นะครับ จะลองเสียดูว่าเราเพิ่งอัพไปนิดเดียวอ่ะ มันจะเสีย กี่เปอร์ นี่เสียแค่3นะ ของนี้มันต้องลอง เดี๋ยวเรามาตีชานตีชาน ลืมปิด skill อันที่สองนี่ อันนี้ ปิดมันจะได้ไม่หิว โอ้โห ไปอะตาย เอาใครยิงอีก ธนู เอาเยอะๆเลยเยอะๆโอเค จะตายละ อยู่เฉยๆ ให้เขาตีนะ 5 เปอร์นะ เอาลืมไปว่า มีไอ ที่มันตายแล้วใช้ใบกัน EP รถต้องนั่งตั้งรอนะครับ รอสักแป๊บหนึ่ง โอ้โถเอ้ย หลายขั้นตอนอีก เสียเวลา 23 นาทีอะ เนี่ยถ้าเรามีใบเก็บไว้ใช่ไหมเดี๋ยวค่อยดูพอเกิดอะใบเราก็เสีย EP ก็เสียอีกนะครับ ตอนนั้น ผมเวล อันนี้ผมมา เล่นให้ดูเลย กดไม่ได้นะครับ รอประมาณนาทีกว่า ก็คือมันจะ ช่วยจากเราลด10 เปอร์อย่างเงี้ย มันจะ ลดลงไปสัก7 เปอร์เรา ป้องกันเราเสียEXP เราอีกเท่าไหร่อ่ะ 3 เปอร์อะไรประมาณเนี้ย ผมว่าผมก็ไม่เคยตายเนาะ เนี่ย เกิดเอง ไม่มีคนกดนะครับ เอาไม่เสีย UP เหรอ หรือว่ายังไง ว่ามี อีใบนี้มันหาย โอ้ เสียเวลาเนี่ย เดี๋ยวเอาไว้นี่ไปเก็บก่อน ขออีกที ขออีกที โอเค ไปต่อไปตาย EP ไม่ลดนะ หรือผมจำผิดคราวก่อน ที่ผมนอนหลับอ่ะ เราก็ปล่อยบอทไว้อ่ะ มันน่าจะตายอาจจะเสียนะ EP เนี่ย แต่ไม่เป็นไร เดี๋ยวเอาดูนี่ ดูนี่ ฉันอยากตาย ฉันอยากตาย เอากลับมานี่เลยมั้ง อันเนี้ย โอ้ อยู่ไหนวะเนี่ย โอ้โห เดี๋ยวต้องเสียเงินไปอีก เพราะว่ามอนตรงเนี้ยมันเวลมาน้อยไง มันตีผมทีก็กระดิกติ๊กติ๊กติ๊ก ขนาดเมื่อกี้นี้ เลเวลประมาณ 60 มั้ง ถ้าตีผมตอนเนี้ย ผมไม่ค่อยตายหรอก ต้องไปที่เวลมันเยอะๆไปนี่ไปเลย ไปเวล 70-80 เลยเมื่อกี้นี้ก็ขออภัย เวลาแบบจะตายอะไรอย่างเงี้ยก็หลายขั้นตอน เราใส่ของไว้ไง 90 เนี่ย โอเค กับจุดเกิดนะครับ มันมี2อันนะ เกิดจุดเดิม แล้วเราก็ดู EP โอ้โห หายหมดเลยนะครับ 5 เปอร์อะ 5 เปอร์นี้หายหมด ก็แสดงว่าเราอัพไม่เต็ม 10 นี่คือว่ายังเยอะอยู่นะ โอเคครับ ถ้าอย่างนั้นยังไง ผมขอจบไว้เพียงแค่นี้นะครับ ถ้าเพื่อนๆท่านใดชอบไม่ชอบยังไง ช่วยกดแชร์ กดไลค์ กด Subscribe ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ แล้วเจอกัน